แซนและกระติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมนิดาดาราสาว เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนตามหมายเรียก เพื่อสืบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตของแตงโม ที่พลัดตกเรือบริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยา โดยกระติกแจ้งไทม์ไลน์วันเกิดเหตุว่าได้ลงเรือในเวลาประมาณ 16:45 น.จากนั้นได้ล่องเรือไปจนถึงร้านอาหารและทานข้าวใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ก่อนกลับได้ไปเข้าห้องน้ำยกเว้นแตงโม ซึ่งได้ออกจากร้านอาหารเวลาประมาณ 2 ทุ่ม ซึ่งก็ได้มีการลงเรือแวะถ่ายรูประหว่างทางไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเกิดเหตุในเวลาประมาณ 4 ทุ่มกว่า ซึ่งเป็นขากลับที่กำลังเข้าอู่เรือ แต่แตงโมได้ไปปัสสาวะ ซึ่งตอนไปปัสสาวะที่ท้ายเรือเราไม่เห็น เพราะกำลังสนใจวิว จากนั้นได้ยินเสียงแซนตะโกนว่าโมตกเรือ ส่วนตนอยู่หน้าเรือ ยอมรับว่าไม่เห็นแม้กระทั่งแตงโมเดินไปด้านหลังเรือ จากนั้นปอก็หมุนพวงมาลัยเรือกลับไปค้นหาทันที ด้านแซนกล่าวว่าแตงโมไปปัสสาวะด้วยการเกาะขาตนอยู่ทั้งสองข้าง โดยแตงโมหันหลังออกข้าง หันหน้ามาหาตน ทุกอย่างมันเร็วมาก และขณะนั้นตนก็นอนเล่นมือถืออยู่ รู้อีกทีขณะแตงโมกำลังลุก และเสียหลักพลัดตกน้ำ จึงรีบตะโกนบอกทุกคน ซึ่งยอมรับว่าในวันเกิดเหตุมีการดื่มกันนิดหน่อย แต่โมจะมีอาการเมาหรือไม่นั้นตนไม่ทราบ ส่วนประเด็นการสวมชุดบอดี้สูทยากต่อการปัสสาวะนั้นสามารถแหวกข้างได้ แต่ไม่ทราบว่าโมทำอย่างนั้นหรือเปล่า พร้อมยืนยันว่าการลงเรือเป็นการไปเที่ยว ไม่มีงานเข้ามาเกี่ยวข้อง และไม่ได้มีการทะเลาะกัน ด้านตำรวจเผยไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง และหากไม่มั่นใจในคำให้การของพยาน ก็จะเอาเข้าเครื่องจับเท็จ ยืนยันทุกอย่างจะพิสูจน์ด้วยนิติวิทยาศาสตร์ รวมถึงการใช้โทรศัพท์ของผู้เกี่ยวข้อง ซึ่งจะส่งให้ปอท.เก็บรวบรวมไว้เป็นพยานหลักฐาน และนำมาประกอบสำนวนคดีว่าตรงกันหรือไม่ รวมถึงตรวจสอบโทรศัพท์ของแตงโมด้วย ซึ่งขณะนี้โทรศัพท์ได้ส่งให้ปอท.เก็บรักษาและตรวจสอบแล้วปภ.รายงานสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ 5 จังหวัดภาคใต้ได้แก่ นราธิวาส ยะลา นครศรีธรรมราช พัทลุง และปัตตานี รวม 18 อำเภอ 85 ตำบล 277 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ 7,802 ครัวเรือน ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต และยังเกิดวาตภัยในพื้นที่ 3 จังหวัดได้แก่ นครศรีธรรมราช สงขลา และปัตตานี รวม 13 อำเภอ 54 ตำบล 143 หมู่บ้าน บ้านเรือเสียหาย 740 หลัง ซึ่งปภ.ได้ร่วมกับจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย และให้การช่วยเหลือประชาชนแล้ว ขณะที่นายกรัฐมนตรีกำชับทุกหน่วยงานระดมกำลังช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ และให้แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงในจังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส ขณะที่กฟผ.หยุดการระบายน้ำเขื่อนบางลางชั่วคราว นายกรัฐมนตรีย้ำผู้ป่วยโควิด -19 ต้องเข้าถึงระบบการรักษาอย่างทั่วถึงและรวดเร็ว ด้านกระทรวงสาธารณสุขเดินหน้าแนวทางดูแลผู้ติดเชื้อโควิดแบบเจอ แจก จบ เป็นผู้ป่วยนอก ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล ควบคู่ไปกับการดูแลรักษาที่บ้านหรือชุมชน เพื่อบริหารจัดการเปลี่ยนผ่านโควิดจากโรคระบาดใหญ่เป็นโรคประจำถิ่น นักวิเคราะห์ชี้เหตุการณ์รัสเซียบุกโจมตียูเครนทั้งทางบก ทะเล และอากาศ นับเป็นการรุกรานประเทศครั้งใหญ่ที่สุดในยุโรป นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 รัฐบาลยูเครนประกาศขออาสาสมัครจากแฮกเกอร์ใต้ดินของประเทศ เพื่อช่วยปกป้องโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ ระบบน้ำ ระบบไฟ และโครงสร้างต่างๆ รวมถึงช่วยทำภารกิจสอดแนมทางไซเบอร์กับกองทัพรัสเซีย เนื่องจากยูเครนได้เคยเจอกับการโจมตีของแฮกเกอร์ชาวรัสเซีย ที่ทำให้ระบบโครงสร้างพื้นฐานในเมืองเสียหายมาแล้วในปี 2015 และทำให้ชาวยูเครน 225,000 คนไม่สามารถใช้ไฟฟ้าได้ สโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ได้รับรางวัลเกียรติยศแห่งเสรีภาพของเมืองเลสเตอร์ โดยรางวัลนี้ได้รับการลงมติผ่านความเห็นชอบจากคณะผู้บริหารสภาเทศบาลเมืองเลสเตอร์ ซึ่งถือเป็นเกียรติยศสูงสุดที่สภาเทศบาลมอบให้ นอกจากนี้ยังได้มีการเสนอรางวัลใหม่สำหรับบุคคลผู้ทรงคุณค่า โดยใช้ชื่อว่า The City of Leicester Award หรือรางวัลบุคคลผู้ทรงคุณค่าของเมืองเลสเตอร์ ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลนี้เป็นคนแรกได้แก่ นายอัยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา ประธานสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้คนปัจจุบัน และนายวิชัย ศรีวัฒนประภา อดีตประธานสโมสร ซึ่งรางวัลดังกล่าวมอบไว้เพื่อแสดงถึงความสำเร็จอันเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน การสร้างแรงบันดาลใจยิ่งใหญ่ให้แก่ชาวเมือง ทั้งด้านการศึกษา วัฒนธรรม ความเป็นอยู่ และเศรษฐกิจ ควบคู่ไปกับทำให้เมืองนี้เป็นที่ยอมรับในสายตาคนทั่วโลก